สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะเรารับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองให้ราคาสูงที่สุดนะครับผมอยู่จังหวัดอะไรเราก็ไปรับซื้อนะฮะไม่ว่าจะสุไหงโกลกหรือว่าเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตเราก็ไปทางนั้นนะครับผมให้ราคาสูงที่สุด รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมดูด้านหลังนี้ได้เลยรถเข้าทุกคันทุกวันนะครับผมให้ราคาสูงปรี๊ดอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เรามีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับผมไปรับซื้อถึงที่และที่สำคัญโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัตินะครับคุณผู้ชมครับนี่เห็นไหมฮะด้านหลังนี้นะครับผมอ่าไม่ต้องรออนุมัตินะครับโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลย จะขายรถจะซื้อรถนึกถึง Wolfper Bike add ไลน์มาได้ที่ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้มาได้เลยครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ นี่ครับ หายากมาก ๆ นะฮะ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่บอกว่าหายากเพราะคันนี้เนี่ย มันวิ่งแค่พันโลเท่านั้นคุณผู้ชม ส่วนใหญ่เวฟเนี่ยเป็นรถใช้งานนะครับ มันก็จะหาวิ่งน้อยๆแบบนี้ได้ยาก หรือไม่ก็อีกทีก็ สี่ห้าหมื่นโลไปเลยหมื่นสองหมื่นโลนี่ยังยากเลยนะครับผมนี่ฮะจานดิสใหม่ใส่กิฟคุณดูใกล้ๆนี่เห็นไหมฮะเห็นรอยตามขวางไหมรอยตามขวางของจานดิสยังอยู่เลยนะ mark เดิมก็ยังอยู่นะครับของดิสเบรกนะฮะยางเนี่ยตุ่มกลางยังอยู่เลยเห็นไหมฮะเนี่ยตุ่มกลางยังอยู่เลยนะครับผมนี่โอ้โห ใส่แต่ฮอนมานะครับผมสวยมากๆนะครับ แล้วก็นี่ฮะนี่หัวเครื่องไม่เคยเปิดนะครับผมเงางามสะท้อนใสสวยมากๆนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะฮะนี่นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องบล็อกใหม่นะฮะเหมือนอ่าตัวเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับที่มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงภายในตัวเครื่องเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่จุดสำคัญนะฮะของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวโฉมนี้นะนี่ฮะคุณผู้ชม คือ inbox ใหญ่มากคุณผู้ชม มันใหญ่กว่าเดิมนะฮะ helmet in จริงๆ แล้วก็ใส่ของกระจุจิกได้เยอะนะครับผมนี่ผมใส่ขนาด เอ สี่ ลงไปเนี่ยเล่มพร้อมชุดโอนนะฮะยังเหลือพื้นที่นะ แล้วดูนี่ฮะความสูงความกว้างเนี่ย เอ สี่ นะฮะแทบไม่ต้องงอเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะเลขเครื่องเลขโครงตรงทั้งหมดนะครับตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่โช้คหลังเนี่ยเป็น วาย เอส เอส แท้มาเลยนะครับผมยางนี่แถบสียังอยู่ตุ่มยางยังอยู่นะครับพวกแบบกันลายกันร้อนเลยพวกนี้นะครับผมอ่าบางโซ่เนี่ยนะฮะสวยใสใหม่มากๆนะครับน้องๆป้ายแดงเลยทีเดียวคันนี้นะฮะอ่ะคันนี้นี่มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับท่อเทอร์นี่คือเดิมนะครับไม่ต้องพ่นไม่ต้องอะไรเลยนะฮะนี่ให้ดูกันเลยนะครับผมดิสเบรกอย่างที่จะบอกกันไปนะฮะว่ารอยตามขวางก็ยังอยู่นะครับคันนี้ทั้งคันนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชมอาจจะมีตำหนินิดนึงตรงนี้เป็นจุดพิจารณานะฮะเดี๋ยวให้ดูนิดเดียวจริงๆนะครับเพิ่งมาเห็นเหมือนกันนะครับผมนี่ฮะนิดเดียวสกิดตีด <laughs> มองจะไม่เห็นเลยนะครับทั้งคันนะครับผมนะทั้งคันนี้สวยมากๆรถปี สองพันยี่สิบสาม นั่นหมายความว่าอะไรรู้ไหมฮะมีประกันของศูนย์ Honda ให้ด้วยนะครับกุญแจแท้ครบสองดอกนะครับรถบ้านเล่มพร้อมชุดโอนครบตรงนี้เป็นไมล์ดิจิตอลเรียบร้อยนะครับผมนี่เท่าโท หนึ่ง พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเท่านั้นนะครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้ความเร็วจะเป็นอนาล็อกนะครับ นอกนั้นก็เป็นไฟธรรมดานะครับ ค่อนข้างสวยงามนะอ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ จับถ้อยเสียให้ดูนะครับ นี่อัตราบริโภคน้ำมันนะครับ หกสิบ โลลิตร รองรับ อี ยี่สิบ เก้าเอ็ด เก้าห้า และโซฮอล์ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ใช้จริง ห้าสิบ กว่าโลลิตร สบายๆนะครับอ่ะสตาร์ทที่เดียวติดนะครับผม ไฟเลี้ยวนี่แยกส่วนสวยงาม นี่ครับอ่าไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับผม บิดให้ดูนะฮะ นี่เครื่องนุ่มๆนิ่มๆ นี่ควันขาวมีไหมมาดู ปั๊บ นี่ครับ เครื่องดีไม่มีควันขาวนะครับ มีไฟบอกเกียร์อยู่ตรงนี้นะ เรากดเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับ เกียร์สามเกียร์สี่แล้วก็สี่สามสอง หนึ่งอ่ะผมค้างไว้ที่หนึ่งก่อนนะครับ บิดให้ดูนี่ เรียบร้อยเข้าสู่เกียร์ว่างเกียร์ N นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เรียบร้อย ไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวนะฮะ ทั้งเลี้ยวซ้าย ทั้งเลี้ยวขวาติดครบหมดนะครับ ด้านหลังด้วยนะ มาดูกัน นี่นะฮะ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ไฟท้าย ไฟเบรกนะครับผม ครบถ้วนนะคุณผู้ชมอ่ะโอเค เข้าเกียร์หนึ่งกันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็บิดคันเร่งนะครับ นี่ ความเร็วขึ้นนะครับผม นี่นะฮะ อ่า เพราะว่าเขาไปจับความเร็วที่ล้อหลังนั่นเองคุณผู้ชมครับ นี่ อ่ะ โอเค ขออนุญาตดับเครื่องนะ มาคุยกันเรื่องราคาดีกว่า เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ตอนนี้นะ อ่า ถ้าเป็นตัวโฉมที่แล้วเนี่ย คือโฉมที่แล้วตัวที่เป็นไฟ แอล อี ดี นี่แหละ แต่ว่ารูปร่างหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะ ไฟท้ายเขาจะไม่เหมือนกัน สังเกตง่ายๆตรงไฟท้ายนะ ตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะเป็นรูปแบบคล้ายๆตัว X แบบนี้นะฮะ สวยงามมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโฉมใหม่ ตัวโฉมเก่าเนี่ยยังขายกัน สี่หมื่น กว่ากลางๆนะครับผม สี่หมื่น ปลายๆก็ยังมีนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ประกันเหลือเพียบเลย ผมขออนุญาตขายแค่เพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชม สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคานี้นะฮะ รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้น อยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะฮะ ค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยในประเทศไทยนะ โคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นคุณผู้ชม ห้าร้อย บาทเนี่ยค่าน้ำมันค่าทางด่วนยังไม่ได้เลยนะฮะ แต่ Wolfper Bike จัดให้คุณได้นะครับ คันนี้สภาพสวยระดับ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แขวนแกงตรงนี้ได้ด้วยนะ เดี๋ยวนี้กันลายออกแบบมาดีมากๆเลยนะครับ หรือคุณจะใส่ตะกร้าหน้าเขาก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มีตะกร้าหน้าไว้จ่ายตลาดด้วยนะฮะ เวฟร้อยยี่สิบห้าได้กำลังแรงบิดที่ดีนะครับ ได้ล้อแม็กตัวท็อปสุดเลยนะฮะ แล้วสีแดงแบบออกแดงเข้มๆ ออกเป็นแบบว่าเหมือนไม่ไหม้หน่อยๆนะครับผม สวยงามมาก เป็นเฉดสีใหม่นะครับผม คุณผู้ชมครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะฮะ ราคาใกล้เคียงกับตัวเก่ามากๆ ได้ของใหม่ของสดนะครับ book service มีนะฮะ อ่า สมุดรับประกันมีนะครับผม ครบถ้วนเลย เล่มพร้อมชุดโอนครบนะฮะ อ่ะ ด่วนครับผม ช้าอดแน่นอน โทรกันเข้ามาได้ที่ ศูนย์หกสี่ หกสามหกสาม หกสามห้า ศูนย์หกสี่ หกสามหกสาม หกสามห้า จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ ใครที่เป็นสายพ่อบ้านสายเวฟนะครับ ห้ามพลาดตัวนี้คุ้มสุดคุ้มนะฮะ ในท้องตลาดวิ่งพันโล นะฮะใหม่จัดจริงๆนะครับผมและที่สำคัญมีประกันศูนย์ไม่พอมีประกันเครื่องยนต์จากทาง Wolfper Bike นะครับรับประกันเครื่องยนต์หนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับสามบริการนี้ให้ไปเลยนะฮะในราคาแค่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย หนึ่งส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลปทุมธานีอยุธยาก็ส่งฟรีอยู่ต่างจังหวัดไกลๆขอให้คุยกันก่อนนะครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับบริการที่สองตรวจเช็คยี่สิบจุดถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองถ่ายให้เรียบร้อยแต่ถ้าเกิดเป็นรถเกียร์เราก็จะหยอดโซ่ตั้งโซ่ให้เรียบร้อยนะครับผมส่วนประกันเครื่องนะครับประกันศูนย์มีของ Honda ด้วยและประกันเครื่องยนต์ต่างหากหนึ่งเดือนจากทาง Wolfper Bike ไปด้วยนะครับผมโทรมาได้ที่ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า นะครับผมจองก่อนได้ก่อนเลยนะฮะช้าอดแน่นอนส่วน ไอ ดี ไลน์ ผม แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า แอท ไซน์ หนึ่งตัว ดับเบิลยู หนึ่งตัว หก สาม ห้า นะครับผมอ่าใครอยากขายรถนะครับได้ราคาสูงเรารับซื้อถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับและที่สำคัญเลยเราโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นนะครับไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นไปชม Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี กันดีกว่านะครับใครชอบความแรงตามมามาครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่ดู Honda Wave แล้วยังไม่โดนในความแรงนะครับผมคุณต้องดูนี่เลยฮะ Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี อาร์ เอส ไอ อาร์ ซี นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี และมีวาล์วแปรผันด้วยนะนี่เห็นไหมครับ วี วี เอ Variable Valve Actuation นะครับผมนี่พูดมั่วๆไปอย่างนั้นนะครับเหมือนพูดภาษาอังกฤษเก่งนะฮะจริงๆไม่ใช่เลยนะอ่ะนี่ครับวิ่ง เก้าพัน โลเท่านั้นนะครับผม ผมก็เล่นไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวค่อยสตาร์ทรถดีกว่าเอาให้ดูรอบคันก่อนสภาพคันนี้เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up up คุณดูนี่ฮะไฟพาสก็มีให้นะครับนี่ออปชันเขาจัดเต็มนะฮะเอาต้องบอกตรงว่าออปชันเขาจัดเต็มกว่าเวฟนะนี่ไฟพามาก็มีให้สวิตช์ off run ก็มีมาให้นะครับไฟเลี้ยวอ่ะทุกคนก็มีอยู่แล้วนะฮะอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมนี่สามารถหนีบของกระจกกระจิกได้แขวนแกงได้ถึงสองข้างเป็นไงล่ะนี่เออนะฮะเจ๋งจริงส่วนเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ผู้ชายนะครับผมเกียร์ผู้ชายคือไงคือกดลงหนึ่งงัดขึ้นสอง สาม สี่ ห้า หกอะไรประมาณนี้นะครับผมโซ่สเตอร์สวยใสล้อยางเป็น tubeless ตัวเวฟเนี่ยให้เป็นล้อยางแบบมียางในนะตัว Exciter เขาจะให้ tubeless มาเลยคือไม่ต้องใช้ยางในดอกยางเยอะๆตัวนี้ เก้าพัน โลแท้ๆนะครับทะเบียนสวยด้วยนะคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญนะฮะเขาให้ดิสเบรกมาทั้งหน้าทั้งหลังครับคุณผู้ชมเอาอยู่แน่นอนแล้วของนิสซินด้วยนะเออนี่เป็นไงนี่โครงแคร้งสวยใสหัวน็อตใสกระเดวเลยนะครับผมนี่มาดูดิสเบรกหน้ากันบ้าง ยางหน้ากันบ้างนี่นะฮะแถบสียังอยู่ดอกยางลึกๆแต้มเดิมหัวโรงงานยังอยู่นะครับอ่าแล้วก็ปั๊มเบรกอีกหนึ่ง pot นะครับผมหน้าหลังเป็นดิสเบรกทั้งคู่ตรงนี้นะครับหม้อน้ำนะนี่มีกาดหม้อน้ำมาให้เรียบร้อยไฟหน้า แอล อี ดี ส่องสว่างไกลชัดเจนนะครับมี Daytime Running Light นะอ่ะแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นี่โอเคนะครับผมด้านหลังโฉบเฉี่ยวด้านหน้าสปอร์ตนะครับผม Exciter อาร์ ซี อาร์ ซี นี่มาจาก Rising หรือเปล่านะครับผมเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับมีสมุดรับประกันคุณภาพด้วยนะนี่สมุดรับประกันคุณภาพนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เล่มพร้อมชุดโอนครบผมวางไว้ตรงนี้เลยนะฮะอ่ะเลขเครื่องเลขโครงตรงเช็คให้เรียบร้อยนะครับมาสตาร์ทรถกันดีกว่านะเดี๋ยวจับถ้อยเสียให้ดูว่าเครื่องเย็นๆนะครับนี่ไม่ได้หลอก วอร์มเครื่องมาขายนะอ่ะนี่แล้วก็มาสตาร์ทกันหน่อย นี่ฮะทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยนะครับสวิตช์ off run ก็มีไฟป่ามาก็มีมาดูกันทีละระบบเลยนะครับไฟหน้ากันก่อนเลยไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับคุณผู้ชมนี่อ่ะแล้วก็ไฟสูงจะจะมาอยู่ตรงนี้นะครับหรือไฟพาสนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเปรียบเสมือนแบบไฟหน้าไฟต่ำธรรมดานะครับผมแล้วก็นี่ฮะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นี่เป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับเปลี่ยน สิบถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นเองไม่แพงนะ นี่ครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ไฟท้าย ไฟเบรกปึ๊บปึ๊บนี่ประมาณนี้นะครับผมมีไฟบอกเกียร์อยู่ตรงนี้ด้วยคุณผู้ชมอ่ะผมขอลองเข้าเกียร์หนึ่งหน่อยนี่เกียร์หนึ่งนะครับปล่อยคลัตช์ปุ๊บนี่ อ่าเป็นไงเป็นไงเดี๋ยวบิดคันเร่งให้ดู นี่โอ้โห นะครับอ่ะก็เข้าเกียร์ N ปั๊บเรียบร้อยนะครับผมขออนุญาตดูควันขาวกันนิดนึง นี่แน่นๆเลยนะครับไม่มีเสียงแปลกปลอมเลยนะครับไฟบอกเกียร์ก็ทำงานครบถ้วนนะครับ โอ ดี โอ กดดูทิปหนึ่งทิปสองนะครับอันนี้บอกเวลานะแล้วก็ Fuel Eco นะครับผม หนึ่งจุดแปด ลิตรต่อร้อยกิโลอะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะ Average นะครับ นี่แล้วก็ โอ ดี โอ นะไปลองเล่นกันดูนะครับไฟพามากดปุ๊บหรือไฟ hazard นะฮะ นี่สวยงามและใช้ได้จริงเวลาแบบเกิดเหตุฉุกเฉินจำเป็นต้องจอดนะปลอดภัยแน่นอนนะครับผมกระจกโฉบเฉี่ยวอยู่แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีต้องบอกได้เลยว่าพ่อบ้านเนี่ยว้าวแน่นอนขี่แล้วแบบว้าวเปิดโลกเปลี่ยนนะฮะต้องว่าอย่างนั้นเลยนะรอบเครื่องขึ้น นี่ ปุ๊บสวิตช์ off run ทำงานปิดได้จบนะครับมาคุยเรื่องราคาตัวนี้นะฮะประหยัดน้ำมันเนี่ยก็ต้องบอกว่าประมาณ สี่สิบ โลลิตร สามสิบถึงสี่สิบ โลลิตรแล้วแต่ข้อมูลคุณแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณบิดมันๆเนี่ยสามสิบกว่าโลลิตรมีให้เห็นได้แน่นอนเลยนะครับเออคือบิดมันๆวาล์วแปรผันติดตลอดเวลาขี่แซงเร่งแซงกันตลอดแต่ข้อดีของมันเนี่ยคือกำลังมันเยอะพอกำลังมันเยอะเนี่ยเวลาคุณเจอรถใหญ่คุณจะแซงได้ขาดกว่าความปลอดภัยก็จะมีมากกว่านะครับที่พักเท้านะฮะก็มีซอกร่องกันลายไว้นะครับนั่งได้ดีระดับหนึ่งนะฮะก็เทียบว่าถ้ามันเป็น Bomb Bike นะครับผมหรือว่าทรงแบบพ่อบ้านแบบนี้นะฮะมันก็เรียกว่าแรงที่สุดแล้วในคลาสนี้หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับคือมันเอาเครื่อง อาร์ สิบห้า เอ็กซ์ เอส อาร์ อะไรพวกนี้นะครับ เอ็ม ที สิบห้า เนี่ยมาวางในโมเดลนี้น้ำหนักตัวแค่นี้นะครับแต่ว่าได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีมีวาล์วแปรผันเนี่ยมันก็พุ่งสิครับมันก็แรงสิฮะต้องบอกได้เลยนะครับว่ามันจริงสนุกจริงถ้าใครเบื่อการขี่แบบเวฟนะครับตัวนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะอ่ะรถ เก้าพัน โลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมราคาเท่าไหร่กันตัวนี้ขออนุญาตขายแค่เพียง สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชม สี่ หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท รถปี ยี่สิบเอ็ด นะ รถบ้านมือเดียวนะฮะ เล่มพร้อมชุดโอนครบ รถสวย รถกิฟต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเลยนะครับ แค่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย ราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงด้วยเหนือใต้ตกส่งได้ทั้งนั้น อยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลย โคราชชลบุรีค่าคิดค่าส่งอยู่แค่ ห้าร้อย บาท ส่งตรงถึงหน้าบ้านท่านนะครับ ส่งตรงถึงหัวกระไดบ้านเลยดีกว่า ค่าน้ำมันค่าทางด่วนยังไม่ได้แต่เราจัดให้คุณได้ Wolfper Bike จัดให้คุณได้นะครับผมนะอ่ะแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผม แอท ดับเบิลยู หกสามห้า นะครับผม Facebook ผม Wolfper Bike นะ ราคา สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย เนี่ยเรื่องนอกจากการส่งเนี่ยนะฮะ ส่งแล้วส่งถึงอยุธยาปทุมธานีก็ฟรีนะครับ แต่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยกันก่อนนะ เรายังมีบริการอื่นอีก นั่นคือบริการที่ สอง ตรวจเช็คสกรีน ยี่สิบ จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ คันนี้ตรวจเช็คมาให้หมดเรียบร้อยและถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งโซ่หยอดโซ่ให้เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับ แกะห่อพร้อมใช้เลยนะฮะ อันนี้บริการที่ สอง และบริการที่ที่สามบริการสุดท้ายนั่นคือ รับประกันตัวเครื่องต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองเลยนะครับผม หนึ่ง เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกัน เครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวคุณดูดิฮะประกงประเก็นแข้งเครื่องสวยสะอาดตาไม่มีขี้เกลือเลยนะครับผมดูแลมาดีนะครับผมสภาพโดยรวมถือว่าสวยมากๆ ในราคาแค่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย ผมว่าช้าไม่ได้ ราคานี้เทียบเท่าเวฟตัวเก่า แต่คุณได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซีไง คุณได้แบรนด์ Yamaha อันดับต้นๆของประเทศนะฮะ ต้องบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครได้ไปยิ้มหวานทั้งปีแน่นอนนะครับผม อ่ะโอเค สี่สามเก้า รวมส่งรวม service ให้ ช้าอดหมดแน่นอน โทรมาได้เลยที่ ศูนย์หกสี่ หกสามหกสาม หกสามห้า ใครอยากจะขายรถ add ไลน์ แอท ดับเบิลยู หกสามห้า สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอตอนนี้เลยก็ได้ หรือจะโทรมาก็ได้นะครับ แต่เน้นนะฮะ ยังไงโทรมาก็ต้อง add ไลน์อยู่ดี ต้องส่งรูปมาให้ดูกันอยู่ดีนะครับ จะไม่มีการบอกราคาโดยที่ไม่เห็นรูปนะครับ <laughs> เข็ดแล้วนะครับผม บางทีไปถึงนะฮะ โอ้โห บอกสวยบอกสวยนะ มีริ้วมีรอยมาพอผมบอกว่าเออพี่มีรอยตรงนี้บางทีล้มมาด้วยซ้ำนะครับ แล้วมาทำมึนใส่ผมว่าเออ ก็บอกสวยบอกสวย อันนี้ก็สวยนิดเดียวเดียวอย่างเงี้ยไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ ผมไปถึงที่นะครับ เพราะฉะนั้นเราป้องกันไว้ก่อน คุณดีด้วยเราดีด้วย เพราะฉะนั้นส่งรูปมาประเมินราคาดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ เราให้ราคาสูงอยู่แล้วนะฮะ รับซื้อถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ให้ราคาส่งปี๊ดโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นครับคุณผู้ชม โอเค วันนี้ลาไปเท่านี้ก่อนกับ Exciter และ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ใครชอบตัวไหนจับตัวนั้นเลยนะฮะ อย่าช้าเด็ดขาดเพราะว่ารถจบค่อนข้างไว บางที สิบยี่สิบ นาทีไปเรียบร้อยแล้วพลาดแล้วจะเสียดายนะคุณผู้ชม รถทุกคันที่นี่คัดสรรคุณภาพมาอย่างดีนะครับ วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ